เรียนคณะกรรมการประเมินการพัฒนาการตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางขนิษฐกาวีอ้ายรุ้ง ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนวัดมโนรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ดิฉันขอเสนอสภาพปัญหาที่มาของวิชาที่สอน จากสภาพการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนวัดมโนรม มีนักเรียนที่เป็นกลุ่มปกติและเด็กพิเศษเรียนร่วม ซึ่งจะมีความแตกต่างกันออกไป พบว่านักเรียนขาดความกระตือรือร้น ขาดความกล้าแสดงออกในการออกเสียงคำศัพท์ และการสนทนา กลัวว่าจะพูดคำศัพท์ผิด หรือจำคำศัพท์ที่เรียนมาไม่ได้ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ อีกทั้งผู้เรียนเองยังขาดการฝึกฝนภาษาอังกฤษ ซึ่งส่งผลให้ภาษาอังกฤษของผู้เรียนไม่เกิดการพัฒนา ครูผู้สอนจึงศึกษากิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นรูปแบบการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และแก้ปัญหาดังกล่าวโดยใช้กลยุทธ์วิธีการสอนภาษาอังกฤษที่หลากหลาย เช่น เน้นการใช้สื่อที่เป็นจริง เกมต่างๆ ที่เน้นให้ผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ ทำงานกลุ่มร่วมกัน หรือบทบาทสมมุติที่ช่วยให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะภาษาในชีวิตประจำวัน ที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงให้ได้มากที่สุด ซึ่งจะไม่เน้นรูปแบบโครงสร้างทางภาษา แต่จะเน้นความสามารถในการสื่อสาร ซึ่งถือว่าเป็นเป็นการช่วยให้ผู้เรียนเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษอย่างมีคุณภาพ โดยมีครูเป็นผู้ช่วยเหลือให้คำแนะนำและให้คำปรึกษา และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กำหนดไว้ว่า เป็นการให้โอกาสในการพัฒนาตนเองจนประสบความสำเร็จตามที่ต้องการให้ได้มากที่สุด ตามที่ดำเนินการให้บรรลุผล ขอเสนอการออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะด้านการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน โดยใช้วิธีการสอนตามแนวการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร ในด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษดังนี้ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และคำอธิบายรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง ศึกษาเอกสารตำราที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาภาษาอังกฤษ วิเคราะห์มาตรฐาน ตัวชี้วัด และเนื้อหาสาระ ตามมาตรฐานต่อ หนึ่งจุดหนึ่ง นำเสนอข้อมูลข่าวสาร ความคิดรวบยอด และความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ โดยการพูดและการเขียน สาม จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วิชาภาษาอังกฤษ เรื่องสี โดยนำแผนที่จัดทำขึ้นให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบและปรับปรุงแก้ไขตามความคิดเห็น โดยกิจกรรมการเรียนรู้มีดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง คือขั้นนำเข้าสู่บทเรียน มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้นักเรียนเกิดความพร้อม และก็อยากรู้อยากเรียนในบทใหม่ ทั้งนี้ครูผู้สอนใช้คำถามกระตุ้นนักเรียนให้เกิดความสนใจในบทเรียนมากขึ้น ขั้นที่สอง ขั้นนำเสนอ ขั้นนี้ครูจะให้ข้อมูลทางภาษาแก่นักเรียน ก็จะมีการนำเสนอคำศัพท์ใหม่ หรือเนื้อหาใหม่ที่นักเรียนเข้าใจ คำศัพท์และความหมาย ซึ่งขั้นนี้ครูจะเป็นผู้ให้ความรู้ทางภาษาที่ถูกต้อง และเป็นแบบอย่างที่ถูกต้องในการออกเสียง ในรูปแบบของภาษา ที่เน้นความถูกต้องเป็นหลัก ขั้นที่สาม ขั้นฝึก นักเรียนจะได้ฝึกภาษาที่เรียนมาแล้วในขั้นนำเสนอ โดยมีจุดประสงค์ให้ผู้เรียนได้ใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง ในขณะเดียวกันก็จะเน้นเรื่องการใช้ภาษาให้คล่องแคล่ว ขั้นที่สี่ มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้เรียนได้นำคำศัพท์หรือประโยคที่ฝึกมาแล้ว มาใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ในรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้เกิดความคล่องแคล่ว และเกิดความสนุกสนาน ซึ่งขั้นนี้จะเป็นขั้นที่เน้นให้ผู้เรียน ลงมือปฏิบัติกิจกรรม ครูจะคอยให้คำช่วยเหลือ แนะนำ และเสริมแรงด้วยคำชมเชยตลอดระหว่างร่วมกิจกรรม ขั้นที่ห้า คือขั้นสรุป จะเป็นขั้นสุดท้ายของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั่วโมง ซึ่งจุดประสงค์ในขั้นนี้เพื่อที่จะสรุปสิ่งที่เรียนมาในคาบ จากที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการสอนตามแนวทางการสอนภาษาเพื่อการสื่อสารกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สี่ การออกแบบการจัดการเรียนรู้เรื่องสี การจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ด้วยการสอนแบบ Active Learning ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยการใช้สื่อรูปร่างที่มีสีสันหลากหลายน่าสนใจ เน้นให้ผู้เรียนได้ใช้คำถาม ได้พูดสนทนา และนำคำศัพท์ติดให้ตรงกับรูปภาพ ห้า นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning นักเรียนลงมือปฏิบัติกิจกรรม ได้สนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ภายในชั้นเรียน หก ครูประเมินการเข้าร่วมกิจกรรมและสรุปผลการเรียนรู้จากการร่วมกิจกรรมของนักเรียน ขอเสนอผลการแก้ปัญหา หรือผลการพัฒนานักเรียนจากการสอนเรื่องสี ผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสอง จำนวน ยี่สิบห้า คน นักเรียนสามารถออกเสียงคำศัพท์เรื่องสี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดีมาก จำนวน สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสอง และอยู่ในระดับดีจำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบ และอยู่ในระดับพอใช้จำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ แปด วัดคุณลักษณะอันพึงประสงค์จากการสังเกตพฤติกรรม มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และมีวินัยใฝ่เรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย วัดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนจากการสังเกตพฤติกรรมในการทำงาน และการถามตอบเกี่ยวกับสี นักเรียนสามารถพัฒนาการ ถาม ตอบ สนทนากัน มีความกระตือรือร้นอยากเรียน มีความสนุกสนาน และกล้าแสดงออกด้านการสนทนามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย กราบสวัสดีค่ะ